สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาท่องกาพย์เห่เรือกันค่ะ
ปางเสด็จตะเวกดาวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัย กิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไกร แหนแห่ เรือกระบวน ต้นแพ้วเทิดพิง พายทอง
เธอเสด็จ
ชะ
โดยแดนชน
ชะ
ทรงเรือตน งามเฉิดฉาย
ห้าให้
กิ่งแก้วแพร้วพรรณราย พายอ่อนหยับจับงามงอน นาวา
ชะ
แน่นเป็นขนัด
ชะ
ล้วนรูปสัตว์แสนยากร
ห้าให้
เรือริ้ว ทิวธงสลอน สาครลั่น ครั้นคลื่นฟอง เรือครุฑ
ชะ
ยุดหน้าคิว
ชะ
ลิ้วลอยมา พาพันพยอง
ห้าให้
พลพายกลายพายทอง ร้องโฮเฮ โอเฮมา ซ้อนมุก
ชะ
มุกสี่ด้าน
ชะ
เพียงพิมานผ่านเมฆา
ห้าให้
ม่านกองทองรจนา หลังคาแดงแย่งมังกร สมัครชัย ไกลกาบแก้ว
ชะ
แสงแวววับจากสาคร
ห้าให้
เรียบเรียงเคียงคู่จร ดังร่อนฟ้ามาแดนดิน
เฮ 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 เฮ
สุวรรณหงส์
ชะ
ทรงคู่หอย
ชะ
งามชดช้อย ลอยรังสิน
ห้าให้
เพียงธงทรงพรหมินทร์ ลิ้นลาดเลื่อน เตือนตาชม
เฮ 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 เฮ
เรือชัย
ชะ
ไวว่องวิ่ง
ชะ
รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม
ห้าให้
เสียงเศร้า เราระดม ผมท้าย ยินเดินคู่กัน
เฮ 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 ขอบคุณค่ะ